ตอนนี้อยู่ที่ร้านหอยทอดนายเล็กน้ำตกพลิ้วจันทบุรีครับผม นี่ หอยทอดครับผม ส้มตำครับผม ร้านนี้อาหารอร่อยมากครับผม จันทบุรีครับผม ถนนสุขุมวิท จันทบุรีตราดครับ
จิ้ม
ชมภาพบรรยากาศ
นะแก
นี่นะจิ้มมันอันเนี้ย จิ้มอยู่นี่
เดี๋ยวเอาผักถั่วงอกอยู่ข้างล่าง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดซับตะไคร้ให้ด้วยนะครับผม
ผักมีกระตังโต๊ะ